ชุดผักสลัดออร์แกนิก รวมมิตร 7 ชนิดในราคาที่ย่อมเยา เพียง 299 บาทเท่านั้น สลัดต้นมีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถทำได้หลายเมนู
และที่สำคัญเราปลูกแบบ
ออร์แกนิก แปลง Red Oat ของหนูแอลลี่น่ารักไหมคะ และปลูกแบบออร์แกนิกด้วย เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ Green Oat ค่ะ แล้วตามมาต่อก็คือ Red Coral ค่ะ สวยไหมคะ Butterhead ชายา กุหลาบเขียวแห่งสลัดหวานไม่ขมเลยนะคะ
นี่สลัดแก้ว ชิมไหม ป๋าชอบนะสลัดแก้ว สลัด baby corn นะครับ ใน 1 กล่อง
จัดเต็ม
1 ชุด
7 ชนิด
มีได้ถึง 7 ชนิดเลย ก็คืออยากจะแบ่งปันให้ ทุกคนได้ทานกันนะครับ
ชุดผักสลัดออร์แกนิก รวมมิตร 7 ชนิดในราคาที่ย่อมเยา เพียง 299 บาทเท่านั้น ตัดสดๆจากสวนของหนูแอรี่ ส่งให้ถึงมือทุกคนเลยค่ะ มีผักอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ Let's go นี่คือผักชนิดแรกที่แอรี่จะแบ่งปันให้ทุกคนได้ทานกันนะคะ ก็คือสลัดต้นกันนั่นเองค่ะ นี่ค่ะคุณพ่อกำลังตัดอยู่เลย สลัดต้นมีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถทำได้หลายเมนู เอาไปตำส้มตำเอาไปยำค่ะ
แล้วก็เอาไปผัดได้ด้วยนะครับ สลัดต้นเนี่ยพอเราตัดออกมาเป็นต้นแบบนี้นะฮะ และที่สำคัญเราปลูกแบบ
ออร์แกนิก
สลัดต้นจะเป็นหนึ่งในผัก ชนิดผักนะครับที่จะอยู่ในรอบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูชนิดที่2กันว่าในรอบนี้ได้ผักอะไรกันบ้างไป let's go
ชนิดที่2 Red Oat ค่ะ นี่แปลง Red Oat ของหนูแอลลี่น่ารักไหมคะ และปลูกแบบออร์แกนิกด้วย เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ
ไม่ขมนะครับหวานกรอบ นี่เลโอ
อาจารย์
คือ เราจะตัดแบบไม่ให้ต้นมันใหญ่มากคือผักกำลังหวานกรอบนะครับถ้ามันใหญ่มากๆเนี่ยมันจะเริ่มมีร
อร่อย
สขมโอเคไปเดี๋ยวไปพา FC ไปดูแปลงชนิดที่3กันไป let's go
ชนิดที่ 3 ที่ทุกท่านจะได้รับนะคะก็คือ Green Oat ค่ะ แล้วตามมาต่อก็คือ Red Coral ค่ะ สวยไหมคะ
นี่ครับ ในรอบนี้นี่คือชนิดที่3ที่จะได้รับและนี่คือชนิดที่4ที่จะได้รับนะครับก็มี Red Coral ยังไม่จบเท่านี้นะครับจะมีชนิดที่5ชนิดที่6ใน1ชุดให้ทุกท่านได้กินแบบราคาย่อมเยาวไปเลยไป let's go
ชนิดที่ 5 นะคะ Butterhead ค่ะ ฉายา กุหลาบเขียวแห่งสลัด หวานไม่ขมนะคะ แล้วก็เหมือนกุหลาบซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ หวานไม่ขมเลยนะคะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวตามป่าไปดูกันเลย ยังมีชนิดที่ 6 อีก มาแล้วจ้า daddy จ๋า
จ้า เนี่ยกำลังตัดเลย
นี่
นี่ครับ รอบนี้จัดแบบจุดเต็มไปเลยนะครับ ก็คือใน1ชุดเนี่ย ก็จะมีเมื่อกี้ได้กี่ชนิดละ
ได้ 5 ชนิดแล้วค่ะ
5 ชนิด นี่คือชนิดที่ 6 ที่จะอยู่ในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสลัดแก้ว สลัดแก้วเราก็จะตัดเริ่มทยอยตัดตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ารูป เยอะขนาดนั้นนะฮะ คือแบบเริ่มเข้ารูปแบบนี้ฮะ แล้วมันจะอร่อยมาก นี่สลัดแก้ว ชิมไหม ป๋าชอบนะสลัดแก้ว เราหมดแค่นี้หรือยังไอรี่ ยังไม่หมดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้จัดให้อีก1ชนิด เอาเป็น7ชนิดไปเลย ไป let's go ไป
ชนิดที่ 7 Baby Cos ค่ะ
สลัด baby cos นะครับ เห็นไหม baby cos มันจะเล็กกว่านะฮะ มันจะมี cos ด้วย นี่ baby cos นะครับ ก็รอบนี้เราจัดเต็มเลยเนาะ ใน1 กล่อง
จัดเต็ม
1 ชุด
7 ชนิด
มีได้ถึง7ชนิดเลย ก็คืออยากจะแบ่งปันให้ ทุกคนได้ทานกันนะครับ ปกติในสวนเราก็จะปลูกแล้วก็ขายส่งให้กับ บริษัทที่เขาไปกระจายกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้เราจะอยากจะแบ่งปันให้ FC ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทานกันจากสวนแล้วก็ถึงมือทุกท่านเลย ในราคาที่ย่อมเยา แล้วจัดเป็นชุด หนึ่งก็คือ ทุกท่านเนี่ยจะได้รับสลัดที่หลากหลาย ในราคาที่ย่อมเยาจ่ายแค่ราคาเดียวได้ถึง 4-5 ชนิด 6-7 ชนิด ไปกินอย่างนี้มันจะไม่จำเจนะฮะ แล้วผักสลัดแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ อย่างเช่น รอบตัดอาทิตย์หน้าก็จะอาจจะเป็นอย่างอื่น มีอย่างอื่นเสริมเข้ามา แล้วในสวนของแอลลี่เองเนี่ยเวลามีอย่างอื่นอีกอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรเราก็จะแถมไปให้นะครับ
และป๊าป๊ากับแอลลี่ปลูกพืชผักมากกว่า 30 ชนิดค่ะ แล้วทุกท่านสามารถไปดูคลิปที่แอลลี่พาชมสวนได้นะคะ
เดี๋ยวจะมีรอบตัดผักทุกรอบเดี๋ยวแจ้งไปทางไลน์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเรา บ๊ายบาย